ในป่าทึบ ที่แสงอาทิตย์แทบจะส่องไม่ถึง ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วทุกหย่อมหญ้า เสียงคำรามที่สั่นสะเทือนไปถึงกระดูกสันหลัง คือเสียงของพญาราชสีห์เจ้าป่าผู้บ้าอำนาจ มันไม่ล่าเพียงเพื่อความหิว แต่เพื่อความสะใจ สัตว์ทั้งป่าไม่มีทางเลือก จึงยื่นข้อเสนอสุดท้ายที่แลกด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง โปรดหยุดทำลายพวกเราเถิด แล้วเราจะส่งเหยื่อมาให้ท่านวันละหนึ่งตัว ราชสีห์ยอมรับ พร้อมรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ แล้วแล้ว วันที่ไม่มีใครอยากให้มาถึง ก็มาถึง ถึงคิวของกระต่ายตัวเล็กตัวหนึ่ง ร่างของมันสั่นเทา แต่ดวงตากลับนิ่งและเฉียบคม มันรู้ดีว่า ถ้าเดินไปตามโชคชะตา มันคืออาหาร แต่ถ้าใช้ปัญญา มันอาจเป็นผู้เปลี่ยนชะตา ราชสีห์คำรามกึกก้อง เจ้ากระต่าย ทำไมเจ้ามาช้าเช่นนี้ ข้าหิวจนจะฉีกทั้งป่าอยู่แล้ว กระต่ายหมอบลง แสร้งสั่นด้วยความกลัว ข้าแต่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ระหว่างทางข้าพบราชสีห์อีกตัวหนึ่ง มันอ้างว่ามันคือราชสีห์ที่แท้จริง และมันดูหมิ่นท่านต่อหน้าข้า ว่าไงนะ เสียงคำรามดังสนั่น ทิฏฐิของราชสีห์พลุ่งพล่าน พาข้าไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะจัดการมันด้วยตัวเอง กระต่ายนำทาง หัวใจเต้นรัว ทุกก้าวคือชีวิตของมัน ทั้งสองหยุดที่บ่อน้ำลึกเก่าแก่ กระต่ายชี้ลงไป นั่นไงพระเจ้าข้า มันซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง และบอกว่าท่านไม่กล้ามองหน้ามันด้วยซ้ำ ราชสีห์ก้มลงมอง ในผิวน้ำ มันเห็นราชสีห์อีกตัวหนึ่ง แผงคองดงาม เขี้ยวแหลมกำลังคำรามใส่มัน มันคำรามกลับ เงาในน้ำคำรามตอบ ความโกรธบดบังสติ และในเสี้ยววินาทีนั้น ตูม ราชสีห์กระโจนลงไปในบ่อน้ำ เสียงน้ำแตกกระจาย ตามด้วยการดิ้นรนที่สิ้นหวัง บ่อน้ำลึกเกินจะปีนขึ้น แรงค่อยๆหมด เสียงคำรามเงียบหายไปตลอดกาล กระต่ายยืนมอง เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหันหลังกลับ มันนำข่าวไปบอกสัตว์ทั้งป่า สติและปัญญา คืออาวุธที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเขี้ยวและกรงเล็บ